งวดที่แล้วครับ ผมฝันว่าปู่ 578 มาเขียนตัวเลขใส่ฝ่ามือให้ครับ 524 ครับ ตัดเล่นสองตัวเข้าที่ 52 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 27 ธันวาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นเลขความฝันผมนะครับ เลขความฝันผมครับ เข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดแรกครับ 592 ครับ ตัดเล่นสองตัว ผมถูกที่ 52 บนนะครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับ ผมฝันว่าปู่ 578 ครับ มาเขียนเลขใส่ฝ่ามือให้ 524 เลขก็ออก 52 ล่างครับ เมื่อคืนนี้ผมฝันแหละครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์ กดแชร์ครับ บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็หน้าหนาวครับ นี่ครับ บ่มีข้าวแล้วครับผมเนาะ ไม่มีข้าวแล้วก็จะแห้งแล้งหน่อยนะครับ นี่ครับผม ถมที่เลยครับผมเนาะ เดี๋ยวปีใหม่แล้วครับผม จะมาทำรีสอร์ทกลางทุ่งนาดีกว่าครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับ รีสอร์ทกลางทุ่งนาดีกว่าครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ ไปยามบ่วงหนูก่อนครับผม พอดีเมื่อวานนี้ใส่ไว้หกหลังครับผมเนาะ ใส่ไว้หกหลังนะครับ ไปยามบ่วงหนูก่อนนะครับผมเนาะ นี่ครับ บรรยากาศที่ขอบสระครับผมเนาะ นี่ครับ แม่น้องคำแพงก็ปลูกผักไว้ครับ นี่ครับ ปลูกทุกอย่างครับเนาะ ที่อยากกินครับ มีกะหล่ำแน่ มีต้นหอมแน่ ผักชีแน่ครับผมเนาะ แล้วก็ต้นไม้ครับ มีกล้วย มีข่าตะไคร้ มีมะม่วงครับผมเนาะ แล้วก็มีชะอมครับ มะพร้าวครับผมเนาะ นี่ครับ ปลูกทุกอย่างที่อยากกินครับ มาดูสิ ใส่ไว้นี่ครับผม หกหลังครับผม หลังแรก อ๋อ นี่ครับผม หลังแรกครับ เห็นไหมครับ ไม่ถูกเลย <coughs> หลังที่สอง หลังที่สองนี่ครับผม ไม่ถูกเลย หลังที่สองก็ไม่ถูกเลย หลังที่สาม นี่ครับ หลังที่สามก็ไม่ถูกเลย ต่อมา หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ หลังที่สี่ ดูสิ ไม่ถูกเลยครับผมเนาะ นี่ครับผม หลังที่สี่ครับ ใส่ไปหกหลังครับผมเนาะ บ่วงดักหนูครับผม หลังที่ห้า นี่ไง ก็ไม่ถูกเลย หลังที่หกจะถูกไหม หลังที่ 6 ตรงนี้ครับเนาะ นี่ครับ ไม่ถูกเลยครับ นี่แหละครับผม ใส่ไปหกหลังก็บ่ถูกครับผมเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงย้ายหม่องใส่ดีกว่าครับผม บรรยากาศในทุ่งนาครับผมเนาะ นี่ครับ แม่น้องคำแพงก็ปลูก นี่ครับ ปลูกผักไว้ครับผมเนาะ ปลูกผักข้างสระไว้กินนะครับผมเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม ไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับผมเนาะ ปุ๋ยคอกเองครับผมเนาะ แต่ว่าก็บ่งามแน่ครับเนาะ ก็มีใบสอยแน่ เพราะว่าเฮาปลูกกินเองครับผมเนาะ บ่ได้ขายครับ ปลูกกินเองไม่ได้ขาย คลิปนี้ครับผมเนาะ เป็นเลขความฝันของผมครับ เลขความฝันนะครับ เลขความฝัน ไปดูสิ อ๋อ ต้นหอมสวยเลย นี่ครับผม ต้นหอมสวยนะนี่ ปลูกต้นหอม ปลูกกะหล่ำไว้กิน นี่ครับผม ต้นหอมกำลังงามครับผมเนาะ นี่ครับ ต้นหอมกำลังสวยเลย จะมาเล่าความฝันให้เอฟซีทางช่องฟังครับผมเนาะ มื้อคืนครับผม ผมฝันว่าครับ มีผู้เฒ่าครับผมเนาะ ประมาณห้าหกคนครับผม กำลังลุ้นเลขอยู่ครับผมเนาะ อย่างเหมือนคือว่า คืองวดก่อนที่ผมเล่าให้เอฟซีทางช่องฟังครับผมเนาะ งวดก่อนผมฝันว่าผู้เฒ่ากำลังลุ้นเลขอยู่ครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผม ผู้เฒ่าครับเนาะ ประมาณสี่ห้าคนครับผม นี่แหละครับผมเนาะ ในความฝันครับ กำลังลุ้นเลขอยู่ เพิ่นก็เฮกันเนาะ เพิ่นว่า ล่างออกแล้ว 32 32 เพิ่นว่าครับผมเนาะ ในความฝันเมื่อคืนครับผม ล่างออกแล้ว 32 32 แป๊บหนึ่งครับผมเนาะ บนออกแล้วเด้อ บนออกแล้วเด้อ 984 เด้อ 984 เด้อครับผมเนาะ ในความฝันครับผม พอดีผมย่างผ่านไปพ้อครับเนาะ ผู้เฒ่าประมาณสี่ห้าคนครับผม กำลังลุ้นเลขอยู่ เพิ่นก็ฮ้องขึ้นมาครับผมเนาะ เลขออกแล้วครับผมเนาะ ล่าง 32 32 เพิ่นว่า บน 984 984 เด้อ เพิ่นบอกจังซี้เนาะครับเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม มักก็ตามได้ บ่มักก็ผ่านครับ เพราะว่าในความฝันผมเข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันครับผมเนาะ เลขความฝันครับ เข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ ผมเขียนให้เอฟซีทางช่องแล้วครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ 16 ธันวาครับผมเนาะ นี่ครับผม ผมฝันว่าปู่ 578 ครับ มาเขียนเลขใส่ฝ่ามือให้ 524 ครับผมเนาะ ตัดเลขสองตัวก็เข้าที่ 52 ครับ แล้วก็นะครับผมเนาะ งวดวันที่ นี่ครับ 1 ธันวาครับผมเนาะ นี่ครับ ผมก็ฝันว่ามีผู้เฒ่ากำลังลุ้นเลขขึ้นครับผมเนาะ มีคนแก่ครับ หรือว่าผู้เฒ่าครับผม กำลังลุ้นเลขคือกันครับ เพิ่นว่าล่างออกแล้วเด้อ 06 บนออก 592 ครับผมเนาะ ผมก็ถูก 52 ครับ เพราะว่าตัดเลขสองตัวครับ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ ผมบ่ถูกครับผมเนาะ เพราะว่าเลข 52 ตัวเก่าครับผมเนาะ นี่ครับ เลข 52 ตัวเดิมเลย ผมเลยไม่ซื้อครับเนาะ ผมซื้อแค่ 24 กับ 54 ครับผม แล้วก็งวดนี้นะครับ งวดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเนาะ อ่ะ นี่ครับ งวดนี้ครับผม เลขความฝันผมครับ นี่ครับ ย้ำครับผมเนาะ ผมฝันว่าเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ผมกำลังย่างไป แล้วก็มีผู้เฒ่าสี่ห้าคนครับผมเนาะ กำลังลุ้นเลขอยู่ เพิ่นว่าออกแล้วเด้อ ล่าง 32 อ่ะ บนเด้อ 984 ครับผมเนาะ นี่ครับ <coughs> ล่าง 32 บน 984 ครับผมเนาะ เลขความฝันผมครับ ก็ทุกอย่างเป็นแนวทางครับผมเนาะ มักก็ตามได้ บ่มักก็ผ่านครับผม ทุกอย่างเป็นแนวทางครับผมเนาะ นี่ครับ หลังจากเลขฝันผมเข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันครับ แคปหน้าจอครับผม โอเค นี่ครับ บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับผมเนาะ บรรยากาศทุ่งนาครับ นี่ครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่ครับผมเนาะ นี่ครับ หลังปีใหม่แล้วครับผมเนาะ จะมาทำครับผม ตรงนี้ครับ นี่ครับ บ้านกลางทุ่งนาครับผมเนาะ รีสอร์ทกลางทุ่งนาครับผมเนาะ นี่ครับผม ประมาณ ผมว่าสร้างประมาณ ค่อยสร้างไปครับผมเนาะ ตั้งเสามุงหลังคาไว้ มึงก็ค่อยสร้างไปครับ คิดว่าจะให้มันแล้วก่อนหน้าฝนครับผมเนาะ คิดว่าจะให้เสร็จก่อนหน้าฝนนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับผมเนาะ นี่ครับ เงียบดีครับ อยู่ข้างหน้าครับ เงียบดีมากเลย เฮ็ดฮั้วแล้วครับ นี่ครับ เหลือแค่ประตูรั้วด้านหน้าครับเนาะ นี่ครับ ด้านหน้าก็ทำบ้านแล้ว หรือว่ารีสอร์ทกลางทุ่งนาแล้วก็จะมาเฮ็ดประตูฮั้วต่อครับผมเนาะ แล้วก็ปรับปรุงครับผมเนาะ นี่ครับ ทำพื้นที่รอบๆ บ้านหรือว่ารีสอร์ทกลางทุ่งนาให้สวยๆ ครับผมเนาะ <laughs> เอา นี่แหละครับผม บรรยากาศครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็แล้งแน่ เพราะว่าเกี่ยวข้าวออกแล้วล่ะครับผม อย่าลืมเด้อครับผมเนาะ บนครับ 984 นะครับ เลขความฝันผมนะครับ ล่าง 32 ครับ ล่าง 32 ครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ